ไปที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะครับมีเด็กนักเรียนนะครับวัยรุ่นระดับมัธยม ปลายนะครับไปเข้าค่ายลูกเสือ นะครับไป2จังหวัดแต่ว่าไปเข้าค่ายในที่เดียวกัน ปรากฏว่าไปคอมเมนต์กันในท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยยกพวก20คนเนี่ยไปรุมตะลุมบอลเด็กนักเรียน7คน7นี่น่วมเลยว่าอย่างนั้น2จังหวัดนะไปเข้าค่ายลูกเสือค่ายเดียวกัน นี่นะครับผู้ปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับมาร้องกับสื่อ หลังจากที่เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไปเขาเรียกว่าไปเข้าค่ายลูกเสือและก็ถูกเด็กนักเรียนจากจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งไปเข้าค่ายด้วยกันบุกไปตบไปตีไปต่อยคือลุมยำเลย20 ต่อ 7ในช่วงพักเที่ยงของวันหนึ่ง มีทั้งมีดมีทั้งเหล็กมีทั้งไม้นะครับเนี่ยเด็กนักเรียนที่ถูกตีนะก็ถูกตีตามร่างกายหลายแห่ง นะได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งนิ้วมือทั้งร่างกายเหตุเกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาผู้ปกครองเนี่ยบอกด้วยความน้อยใจ หลังเกิดเหตุโรงเรียนไม่เคยดูแลอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผอ.หรือไม่ว่าจะเป็นครูที่พาเด็กนักเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือเนี่ย นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังนี้นะครับมีผู้ปกครองอยู่มีเด็กนักเรียนอยู่ที่ตำบลหนองเหล็กนะไปพบกับผู้ปกครองนะฮะและก็ไปพบกับนักเรียน ที่ถูกทำร้าย อยู่ม.3 นะครับนี่นะฮะนักเรียนม.3 โดยผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเด็กนักเรียนที่เข้าไป เข้าค่ายเนี่ยอยู่ชั้นระหว่างม.1 ถึงม.3 นี่นะมัธยมต้นกำลังวัยรุ่นแหละนะครับ ปรากฏว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนบุรีรัมย์แห่งหนึ่งไปเข้าค่ายในที่เดียวกัน ไปเจอหน้ากันตะโกนท้าทายกันในช่วงเที่ยงพอท้าทายกันปั๊บเนี่ยมาเลยฮะยกพวกมาฝ่ายบุรีรัมย์เนี่ยมี20นะฝ่ายเด็กสุรินทร์เนี่ยมีอยู่7ว่าอย่างนั้น ฝ่ายที่มีกำลังมากกว่าใช้ทั้งมีดนะฮะมาดึงตัวเด็กนักเรียนจากสุรินทร์ไปทำร้ายแม้ว่าเพื่อนจะเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมีอาวุธนี่ครบมือถูกยำนี่น่วมเลยทั้ง7คนว่าอย่างนั้น ตอนที่เกิดเหตุนะฮะไม่มีเจ้าหน้าที่ค่ายอยู่ ครูก็อยู่ตรงนั้นว่าอย่างนั้นนะฮะหลังเกิดเหตุทางครูก็พานักเรียนไปหาหมอเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรก็พากันกลับบ้านปล่อยให้ทุกอย่างนี้เงียบไป โดยมารู้ว่ากลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้นะฮะเคยที่มาทำร้ายเนี่ยเคยไปทำนะฮะลักษณะนี้กับโรงเรียนอื่นนี้มาแล้วครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้น ตาของเด็กชายวินนะฮะซึ่งเด็กชายวินก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกหลานเนี่ยโดนแบบนี้เรานี่ฝากชีวิตของเด็กๆให้กับครูในค่ายดูแลแต่กลับถูกกระทำแบบนี้ทั้งที่สถานที่ตรงนั้นมันใหญ่ระดับประเทศหลายโรงเรียนนี่ไว้ใจทำไมไม่มีมาตรการที่ดีกว่านี้ ดีที่เด็กป้องกันตัวเองได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องขนศพเด็กออกมาว่าอย่างนั้นโรงเรียนก็ไม่เคยใยดีตอนที่เกิดเรื่องนะฮะมาขอโทษก็แค่นั้นผอ.ก็เงียบไปนะครับไม่ถามอะไรอีกเลยได้ฟังเสียงตาของเด็กที่ถูกตีหน่อยนะครับ
เขาได้มา
สถานที่ระดับประเทศ ระดับชาติเป็นค่ายใหญ่ ซึ่งโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนี่ไว้ให้ความไว้วางใจตรงนั้น แต่เมื่อเด็กไปแล้วนี่ไอ้ความปลอดภัยตรงนั้นมันไม่มีเลยครับ ดีถ้าเด็กพวกนี้มันป้องกันตัวเองได้ ถ้ามันป้องกันตัวเองไม่ได้ จำเป็นก็ต้องได้ไปขนศพมา แล้วทางโรงเรียนก็ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเด็กที่โดนเลย คือเขาเฉย เฉยมากๆเลย ท่านผอโรงเรียนก็ เงียบไปเลยครับ แม้แต่เด็กเข้าไปโรงเรียนผอยังไม่ถามเด็กเลยว่าเป็นยังไง ค่ายระดับนั้นน่ะทำไมคุณไม่มีมาตรการที่จะต้องดูแลเด็ก ครับ ก่อนเด็กจะเข้าไปมีอะไร ค่ายระดับนั้นมันต้องตรวจสอบ ไม่ใช่คุณมารับแต่เงินอย่างเดียว แล้ว ชีวิตของเด็กแต่ละคนน่ะพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กแต่ละคนน่ะ เขาเลี้ยงลูกเขามา กว่าจะเติบโตกว่าจะขนาดนี้นะเมื่อเด็กไปตรงนั้นน่ะแทนจะมีความปลอดภัยแทนจะมีความรู้แต่เด็กกลับไม่ได้อันตรายกลับมา มันเสียความรู้สึกครับ แต่เมื่อเด็กไปแล้วนี่
อันนี้ตาของเด็กนะ มาเล่าให้นักข่าวฟังมันเสียความรู้สึกเลยว่าอย่างนั้น
อืม
ทีนี้นักข่าวเราก็ตามไปที่โรงเรียนในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะเพื่อจะไปสอบถามข้อเท็จจริงมันมีที่ไปที่มายังไงปรากฏว่ารับแจ้งว่าผอ.เนี่ยไม่อยู่ฮะไปราชการว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่สามารถติดต่อผอ.ได้เลยนะฮะทางสถานการศึกษาก็ยังบ่ายเบี่ยงไม่ยอมแจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อของผอ.ให้กับผู้สื่อข่าว นี่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอกันต่อไป
อืม
อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันนะคะที่นนทบุรีเนี่ยโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยเขามีประตูด้านหน้าที่เด็กเข้าออกประจำกับประตูด้านหลังที่ใช้เป็นประตูฉุกเฉินผู้ปกครองเขากังวลว่าเวลาถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยแบบนี้ลูกเขาจะปลอดภัยไหมในเมื่อมีคนเอารถมาจอดขวางเอาเชือกมากั้นด้วยเอาตะแกรงมาวางด้วยแบบนี้นะคะ นี่ก็มีการถ่ายภาพแล้วก็ร้องเรียนกันมาค่ะว่าร้านขนมหวานเอารถมาจอดขวางประตูถ้ามีอะไรสักอย่างประตูหน้าใช้งานไม่ได้ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งระบุว่าเคยลงเคสนี้เมื่อกันยายนที่ผ่านมาโรงเรียนก็มาเจรจากับร้านขนมหวานให้เลื่อนรถออกสุดท้ายก็มาทำแบบเดิมอีกนะคะเลื่อนรั้วกั้นออกเพื่อเอารถของตัวเองมาจอดแถมเอาเชือกมากั้นทำที่จอดรถร้านตัวเองอีก นี่ก็เป็นภาพล่าสุดวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะตรงด้านหลังโรงเรียนที่ว่านี้นะคะอยู่ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีก็มีรั้วแผงกั้นเอามากั้นอยู่นะคะแต่ว่ารถน่ะไม่มีแล้วไปถามเจ้าของร้านขนมหวานที่ถูกพาดพิงถึงนะคะก็บอกว่าเอาร้านก็ขยับรถให้แล้วก็คือ จอดมาเนี่ยจริงๆจอดมา 25 ปีแล้วอ่ะเราก็ได้พูดคุยกับโรงเรียนมาหลายเดือนแล้วด้วยนักข่าวของเราเนี่ยก็ได้ถามว่าเนี่ยผู้ปกครองเขากังวลเรื่องความปลอดภัยกรณีถ้าจะต้องใช้ประตูด้านหลังนะคะทางร้านขนมหวานก็บอกว่าคือไอ้ที่เอาเชือกมากั้นเนี่ยเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดเสียบรถมาส่งของมันจอดไม่ได้ก็เลยกั้นเอาไว้เพื่อจะได้ลงของได้เวลาลงของก็ลงแป๊บเดียวลงไม่นานแล้วก็ไปคำชี้แจงของทางร้านว่าแบบนี้ลองฟังหน่อยนะคะ
นี่มันก็ที่วัด
ค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนตลาด ก็เอื้อกัน คุยกันแล้ว
ก็นี่ก็ทำเรียบร้อยก็ทำให้เรียบร้อยแล้วไง
นานแล้วนะนี่ตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะคะ
หลายเดือนแล้วใช่ไหมคะ
เราเห็นว่าเทศบาลหรือใครจะมาเจาะตรงนี้จะติดป้ายว่าห้ามจอด
อืมแต่เห็นว่าทางผู้ร้องเรียนบอกว่าทางร้านมีเคยเอาเชือกมาขึงมากั้นบอกว่าเหมือนจองเป็นที่จอดรถตัวเองด้วยนี่จริงไหมคะพี่
ก็ตรงนี้ไงไม่งั้นมอเตอร์ไซค์มันจะมีบ้างเป็นบางครั้ง
อ๋อ
เพราะว่าพอรถส่งของใช่ไหมถ้ารถส่งของจอดไม่ได้ก็มีปัญหาอีก
อืม
คำชี้แจงจากทางร้านว่าแบบนี้ส่วนทางโรงเรียนจัดการอย่างไรนะคะก็ได้คุยกับทางรองผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกว่าคือไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการขอความร่วมมือไปแล้วไม่ให้ร้านขนมเนี่ยเอารถมาจอดขวางนะคะเราก็เลยเอาแผงเหล็กมากั้นเอาไว้โดยบอกว่าไอ้วันเรียนปกติเนี่ยก็ไม่มีรถมาจอดหรอกแต่เวลาวันที่โรงเรียนปิดเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยโรงเรียนเขาก็อลุ้มอล่วยกันไปเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่แคบเลนเดียวนะคะก็มีบ้างที่ร้านจะเอาของมาลงตรงนี้เอารถมาจอดตรงนี้ทางรองผู้อำนวยการโรงเรียนว่าแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีทั้ง ร้านของเขา
ร้านของเขาเองอืม
ชุมชนนะครับ แล้วเขาก็คือเขาไม่ได้อะไร อันนี้เราไม่ทราบ
อืมอืม
เบื้องต้นนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ด้วยเราแก้ไขเฉพาะงานของเราว่าอย่าจอดขวางหน้าโรงเรียนเรา วันปกติ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เรามีงานเขาก็ไม่มาจอด
อืมซึ่งตรงนี้ได้ติดตามก็คือได้รับความร่วมมือดีจากเขา
นะครับ คือด้วยเราก็มีการสำรวจอยู่แล้วนะครับว่าการเข้าออกของโรงเรียนเราเนี่ยเราได้มีการสำรวจประตูหน้าประตูหลังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางเราก็จะมองเห็นตลอดนะครับ เพราะด้วยพื้นที่ของเรา เราก็จะเห็นว่าแผงเหล็กก็ กั้นเหมือนเดิมนะครับ
อืมค่ะ
เราได้ดำเนินการทางประตูแค่นั้นว่าเขาไม่จอดขวางประตู
ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาก็ไม่ได้จอดขวางได้รับความร่วม
นะครับ ครับผม ก็จะมี
ก็เป็นประเด็นสงสัยของทางชาวเน็ตนะคะก็ทางนักข่าวของเราก็ไปหาคำตอบให้จากทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องคือโรงเรียนแล้วก็ร้านขนมหวานนะคะ
ครับ อืม นี่นะครับ